และเรื่องหนึ่งที่ร้อนแรงบังเอิญมาเกิดในจังหวะเวลาเรื่องตั้งประธานสภาด้วย
ค่ะ
สมาคมฟุตบอล
ค่ะ
สวัสดีคุณเอกราช
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ประหลอดแตกเลย
ใช่ คือสุดท้ายเนี่ย จะออก แต่ไม่ได้ออกนะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้ออกนะครับนายกสมาคมฟุตบอล
ครับ
ไปดูความคืบหน้าเรื่องพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงลาออกจากนายกสมาคมฟุตบอลนะครับหลังจากโดนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจี้แสดงความรับผิดชอบต่อความล้มเหลวในซีเกม ก็อย่างที่บอกคือจะออกแต่ไม่ได้ออกเพราะว่าสภากรรมการสมาคมฟุตบอลลงมติยับยั้ง ไม่ให้นายกลาออกเนื่องจากกลัวโดนฟีฟ่าลงโทษว่าออกเพราะโดนแทรกแซง เมื่อวานนี้สภากรรมการสมาคมฟุตบอลนัดประชุมโดยมีวาระสำคัญ2เรื่องนะครับก็คือตัดสินอนาคตนายกสมาคมบิ๊กออสสมยศ กับการแยกตัวออกมาตั้งลีกใหม่ของ16ทีมไทยลีกประเด็นเรื่องการลาออกของนายกสมาคมเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นประเด็นร้อนที่สุดดุเดือดตั้งแต่ยังไม่ทันประชุมนะ ตอนที่คุณสมยศเดินทางมาถึงเนี่ยปรากฏเจอน้าเอ๋ชัยรัตน์กลุ่มไหมแฟนบอลทีมชาติไทยนะครับ ถือป้ายมารออยู่ป้ายเขียนว่าอยากได้รับความชัดเจนจากสมาคมฟุตบอล ว่าจะทำทุกวิถีทางไม่ให้บอลไทยโดนฟีฟ่าแบน ทันทีที่เห็นป้ายพลตำรวจเอกสมยศบอกว่าตนเองไม่ได้เป็นคนจุดประเด็นเรื่องลาออกนะ ถ้าจะไม่ให้ประเทศไทยโดนแบนก็ต้องไปไล่บี้คนจุดประเด็นคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไปฟังเสียงพลตำรวจเอกสมยศครับ
ผมรักเคารพผู้ใหญ่ ที่มี ความอาวุโส หรือเป็นผู้บังคับบัญชาแต่สิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ควรกระทำหรือควรปฏิบัติคือการเรียกผมไปคุยไปพูดไปคุยไม่ใช่ เอาผมมา ประจานในที่ประชุมหรือมาวิพากษ์วิจารณ์ ผ่านสื่อผมก็ มียศมีตำแหน่งถึงพลตำรวจเอก ศักดิ์ศรีผมก็มี ผมเป็นคนไทยนะครับผมรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ วงการฟุตบอลไทย และสิ่งที่จะเกิด ขึ้นกับฟุตบอลไทย ประเทศไทยในอนาคตเนี่ยคืออะไร ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ผมจะเสียสละตัวผมเองจะพยายามหลีกเลี่ยงส่วนคนที่มาพูดบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นฟีฟ่าคงไม่สามารถแบนได้ฟีฟ่า member หลายๆท่านพูดกับผมว่า แทรกแซง 1,000,000%ส่วนคนที่บอกว่าไม่แทรกแซงนั้นอาจจะเป็นพวก ไดโนเสาร์ พันปีที่ตกยุคไปแล้ว
ถ้าลาออกตอนนี้มันสุ่มเสี่ยงมากๆที่จะโดนแบนแล้วยังยืนยันเหมือนเดิมไหมครับว่าจะลาออก
ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับผมอาจจะสะใจตัวผมเองแต่ถ้าผมต้องทำร้ายคนไทย ความรู้สึกคนไทย ความคาดหวังคนไทยทั้งประเทศ ผมไม่ทำหรอกครับ ขอให้ผมค้นพบทางออกก่อน เพราะว่าผมได้พูดไปแล้วว่าจะลาออก แต่ณวันนี้ ยังไม่ได้ลาออกนะครับ เพราะว่าท่านผู้ว่าบอกว่าท่านเซ็น ไม่ได้ เพราะว่าเหตุผลในการลาออกที่ผมพูดไป ก็ให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยนะครับ อย่าทำร้ายเกียรติทำร้ายศักดิ์ศรี คนเหมือนกันครับหนึ่งชีวิต
นี่คือช่วงก่อนประชุม ซึ่งอาจจะมองว่า
ครับ
เอ๊ะ ท้าชนหรือเปล่า
อืม
ท้าชนหรือเปล่านะครับ ยิ่งกว่านั้นหลังจากสภากรรมการ ฟุตบอลนะครับ สภากรรมการฟุตบอลประชุมเสร็จเนี่ยพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนโฆษกสมาคม ออกมาแถลงยืนยันว่าสภากรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ยับยั้งไม่ให้พลตำรวจเอกสมยศลาออก
อืม
เพราะถ้าลาออก ก็น่าจะโดนฟีฟ่าลงโทษแบนข้อหาถูกแทรกแซงการทำงาน ซึ่งจะส่งผลเสียใหญ่หลวงนะครับ
ครับ
สภากรรมการก็เลยยับยั้งการลาออก แล้วรอให้หมดอายุไปตามวาระเดิมคือ 11 กุมภาพันธ์ปีหน้า
อืม
ไปฟังเสียง พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนครับ
ครับในส่วนของสมาคมฟุตบอลเองจะมีมาตรการอะไรที่จะไม่ให้ฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงหากเกิดในลักษณะนี้
ต้องไปบอกฝ่ายการเมืองอย่ามาแทรกแซงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีอำนาจต้องทราบนะครับว่าเราเป็นประเทศสมาชิกของฟีฟ่าไม่ใช่ว่าคุณเป็น การเมืองใหญ่ในประเทศไทยด้านการกีฬาแล้วคุณจะลงไป บังคับบัญชา สมาคมนู้นสมาคมนี้แต่สมาคมฟุตบอลมีปัญหาแน่นอนไม่ใช่ไม่เข้าใจแล้วอะไรก็ไม่รู้ พอเกิดปัญหาขึ้นมาเที่ยวงองแงงกันอยู่ตอนนี้เริ่มกันเชียงแล้วบอกว่า อันนั้นเป็นการ แนะนำ เป็นการเสนอแนะ เป็นคำพูดที่ไพเราะเพราะพริ้ง แทรกแซงมันไม่ต้องพูดหยาบหรอกครับ พูดเพราะนี่แหละ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นก็ดีครับรัฐบาลต่อไปคนมาดูกีฬา ผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไปจะได้รู้จะได้ทราบว่า สมาคมฟุตบอลไม่ได้อยู่กับท่านไม่ได้อยู่ภายใต้ท่านเท่านั้นนะครับถามว่าเราถอนตัวจากการเป็นสมาชิกได้ไหมได้แต่เราก็มาเตะกันหน้าศาลากลางอย่างที่ว่าเท่านั้นนะ ดังนั้นท่านก็ต้องเข้าใจ กฎของฟีฟ่าด้วย
ท่านนายกแสดงท่าทีรู้สึกท้อแท้เหรอครับหรือยังไงครับ
ถ้าเป็นคุณท้อแท้ไหมล่ะแต่นายกก็ตำรวจเก่าก็น่าจะเข้มแข็งนะ
นี่ฮะ โยนไปที่พลเอกประวิตรเลย
คุณผมถามคุณคำเดียวนะ
ไม่มีคำไม่ตอบ
คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่เคย
ผมก็ไม่เคย
ฮะ และนี่พลตำรวจเอกสมยศนี่เสียสละนะ การไม่ออกนี่เสียสละ เมื่อวานเป็นการเสียสละ
ไม่งั้นประเทศไทยโดนฟีฟ่าแบนใช่ไหม
ใช่ หรือไม่รู้ อ้าวไม่รู้ไม่ได้เดี๋ยวหาว่าเป็นไดโนเสาร์นะ ท่านผู้ชม
<laughs> ส่วนเรื่องของการแยกตัวออกมาตั้งลีกใหม่ของ 16 ทีมไทยลีก 1 เพื่อที่จะบริหารสิทธิประโยชน์กันเองหลังจากค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ยมันตกควบเหลือ 50 ล้าน พลตำรวจโทอำนวยนิมโนแถลงว่าการประชุมเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ข้อยุตินะครับเพราะว่ายังขาดความชัดเจน ใครจะเป็นตัวตั้งตัวตีก็ไม่รู้จะตั้งเป็นบริษัทนิติบุคคลกันยังไง ใครถือหุ้นเท่าไหร่ศึกษากฎระเบียบหรือยัง ยังไม่ได้สรุปเลยนะครับก็เลยต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาศึกษารายละเอียดตอนนี้ต้องบริหารแบบเดิมไปก่อนยังไม่มีการแยกลีกนะครับซึ่งเท่าที่ดูเวลาแล้วเนี่ยฤดูกาลนี้อาจจะแยกไม่ทัน
ไม่ทันหรอก
อาจจะไม่ทันนะครับเพราะว่าไทยลีกฤดูกาลใหม่เนี่ยมันเริ่มเตะกัน 11 สิงหาคมนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ สังกัดสมาคมฟุตบอลไปก่อน
ใช่ครับ
เหมือนเดิมไปก่อน
นี่ท่านผู้ชม นี่คือเรื่องเกี่ยวกับสมาคมฟุตบอลซึ่งอันนี้วิเคราะห์สักนิดหน่อย
ค่ะ
คุณเอกราช คุณเชื่อไหมถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้ เพราะลักษณะที่พลเอกสมยศบอกผมมีศักดิ์ศรีนะพลตำรวจเอกนะ
ค่ะ
อย่ามาประจานกันแบบนี้ พูดเปิดเผย พลเอกประวิตรไม่ได้พูดครั้งแรก พูดมาอย่างน้อย2 ครั้ง
ค่ะ
พูดผ่านสื่อด้วย
ตั้งแต่ก่อนซีเกมไง
ใช่
ใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่งั้นต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นอีกมุมหนึ่ง ในทางการเมือง พลเอกสมยศหรือคณะสมาคมฟุตบอลอาจจะประเมินว่าเอ๊ะ บารมีนะ
อืม
บารมีพลเอกประวิตรคุณย้อนกลับไป2 ปีก่อนหน้านี้คิดว่าจะมีเหรอ
ไม่ต้อง2 ปีย้อนกลับไป2 เดือนที่แล้ว
ฮะ
จะมีอย่างนี้ไหม
ไม่รู้
คุณมีเพลง Wind of Change ไหมล่ะ
เกินไปแล้ว อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามดูบทสรุปแล้วใช่ไหมว่าจะอยู่จนครบวาระ11ประมาณกุมภาพันธ์ปีหน้านะ
11 กุมภา
อ่ะ
ต้องรอไปถึงตอนนั้นถ้าใครต้องการความเปลี่ยนแปลงก็ต้องรอไปถึงตอนนั้นนะ
ขณะที่อีกฝากหนึ่งเดี๋ยวรอดูทางด้านพลเอกประวิตรกับคณะเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
คณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็จะมีพลเอกวิทย์เทพหัสดินใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ที่ออกมายืนยันว่าหนึ่งพูดในฐานะประธานโอลิมปิกไม่ได้ในฐานะนายกรองนายกรัฐมนตรีหรือฝ่ายการเมืองไม่ใช่ ข้อที่สองเป็นแต่การทวงถามสปิริตไม่ได้สั่งให้ออก สมยศไปเขียนอย่างนั้นได้ยังไงว่าน้อมรับคำสั่งให้ออก นั่น อ่ะสวัสดีขอบคุณคุณเอกราช
ขอบคุณค่ะ
ครับ